สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวหม่องบ่ได้อยู่ทงเด้อจ้าสาวหม่องอยู่บ้านมื้อนี้มาเฮ็ดธุระปะปังอยู่บ้านเนาะพี่น้องมาเฮ็ดประตูใส่ไม้เนาะแล้วมื้อนี้สาวหม่องสิพาพี่น้องตำบักหุ่งเด้อจ้าตำแซ่บๆนำกันแล้วพี่น้องมาเลยจ้านี่ สาวหม่องฝานไว้แล้วบักหุ่ง ก็สิตำบักหุ่งสู่พี่น้องกินเด้อจ้านี่ มะละกอ แล้วพี่น้องไปขูดกันเลยจ้า นี่พี่น้องเขาสิมาขูดบักฮุ่งนี่ของขูดบักฮุ่งสาวหม่องใส่เป็นแบบซีเด้อจ้าหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเนาะแต่ตอนนี้หากะบ่ค่อยมีพี่น้องไปซบจังหวะแน่บ่ซบแน่เพราะว่าเพิ่นเอามาขายบางเทื่อเนาะเพราะว่าเอามาขายอันนี้มันก็เบิดนะพี่น้อง ลางเทื่อเห็นอยู่ตลาดนัดนี่แบบนี้ส่วนมากอันแบบสีมันจะเป็นสีส้มเด้อจ้าแต่สาวหม่องเห็นสีขาวก็เลยเอาสีขาวมาพี่น้องนี่ แต่ว่าบ่ค่อยคมเท่าสีส้ม เอามาขูดบักฮุ่งกันเลยจ้า มันขูดดีตัว สาวหม่องว่า มันคมดีพี่น้อง อุ้ย ไหน เดี๋ยวไปเอาไหนออกก่อนเด้อจ้าไหนหลายๆ นี่ เอาไหนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องนี่ บักฮุ่งเปียกบ่ค่อยหนาโอ้แม่นซีนบ่ค่อยหนาจ้านี่ แต่ว่าก็กรอบดี ขูดเอาเบิดแกนโลดบัดนี้ ไปพี่น้องส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวสาวหม่องขอโตขูดก่อนเด้อจ้ามันสิโดนเกินไปเดี๋ยวลัดขั้นตอนไปตอนตำพุ่นเด้อจ้า เอาละเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ นี่ เราก็ใส่พริกเป็นพริกน้อยเด้อจ้าหรือว่าพริกกะเหรี่ยงนะพี่น้องบ้านสาวหม่องเอิ้นพริกน้อยเด้อจ้าพริกชนิดนี้เผ็ดเผ็ดเรามาตำเลยจ้า อืมตำเลยพี่น้อง พริกอันนี้เผ็ดอีหลี มันบ่กรอบ ถ้ากรอบอันก็สิตำแหลกง่ายอยู่ดอกพี่น้อง ตำกินแบบบานๆเด้อจ้ะ อืมแหลกแล้วเราก็ใส่บักนาวเด้อบัดนี้พี่น้อง นาวก็บีบจักหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้จ้ะ ใส่บักเขียเขีย ใส่น้ำตาลเด้อค่ะบัดนี้ น้ำตาลก็สิประมาณนี้ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา ใส่ประมาณ เดี๋ยวตวงก่อนจ้ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ อืม เบิ่งก่อน ผงนัว แป้งนัว แล้วแต่เฮามักเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ไปเลยจ้า ปลาแดกสาวหม่องบ่ได้เป็นปลาแดกดิบเด้อจ้า เป็นปลาแดกขวด ใส่ไปช้อนหนึ่งนี่จ้า แล้วก็ ยั่วเลยบัดนี้โคเลเลย แล้วก็เป็นอัน นี่พี่น้อง หอยดอง ของแซ่บของเฮา หอยดองสาวหม่องใส่ ประมาณนี้ละ เพราะว่าสาวหม่องมัก ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเฮาก็ซิมรสก่อนเด้อพี่น้อง ซิมรสเบิ่งก่อน อืม แซ่บตัวละ ใส่บักหุ่งลงไปโลดบัดนี้ ยั่วเลย อืม อยากให้พี่น้องได้เห็นตอนอันนั้นไรเนาะ ตอนอันตำในโคกน่ะ พี่น้อง มา สาวหม่องเปลี่ยนมุมกล้องให้พี่น้องได้เห็นตอนตำน้ำจ้า วันนี้จะเป็นปูดองเด้อพี่น้อง นี่ ปูดองสาวหม่องใส่อันตลับไว้ เขาก็มาแกะปูดองใส่เลย เดี๋ยวเด้อค่ะ ปูดองสาวหม่องดองไว้ตนเติบแล้วพี่น้องกินมันฟอเบิดแล้วจ้ะ ปูก็ฟอเบิด นี่ ปูดอง อุ้ย เห็นน้ำมันมันบ่พี่น้องนะ มันปู นี่จ้ะ ถ้าเป็นปูตัวแม่มันก็สิมันอยู่ ถ้าเป็นปูตัวผู้ก็บ่มันเด้อจ้ะนี่ตัวแม่มันก็จะมีมันนะพี่น้องนี่เป็นมันเหลืองๆนะจ้ะ อืม นี่อุ้ยตัวนี้แม่มันคักอีหลี เดี๋ยวหาตัวแม่อีกตัวนึงก่อนนี่ เอามันดองไว้จะกินเรื่อยแล้วจ้ะบ่ค่อยมันพี่น้องอันนี้ตัวผู้บ่ค่อยมันปานใด ตามไส้ตั้งมีหลักพอประมาณแต่สมองมักใส่หลายมากินปู เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ขาดบ่ได้ ใบแขวเลื่อยเด้อพี่น้องนี่ มันพี่น้องเอิ้นใบอิหยังจ้าหรือว่าอิหยังเขาเอิ้นเนาะผักชีฝรั่งแต่บ้านสมองเอิ้นใบแขวเลื่อยจ้ะ ใส่ไปเลย อืมสมีก็หอมแล้วพี่น้องใบอันนี้มันหอม ยั่วน้อยหนึ่งแล้วจ้ะ ไอ้ปูมันจะมุน อันนี้เขาก็โคเลเขาคนลงแล้วพี่น้อง เขาคนเลยจ้ะ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะดูนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หอมหอมเลยเด้อนะจ้ะ คนจักหน่อยหนึ่งนี่ล่ะให้มันหอม ขาดบ่ได้จ้านี่ เม็ดผักเกษตรเด้อพี่น้อง เม็ดผักเกษตรนี่แซ่บๆเลยจ้า ใส่ลงไปเลย สาวหม่องสิบ่โหยหน้าดอกเด้อพี่น้อง ใส่ให้มันสิละให้มันได้รสชาติให้มันได้ทั่วโคกโลดละ บ่เลียนแบบผู้อื่นดอกสาวหม่องเฮ็ดสไตล์สาวหม่องเฮ็ดกินบ้านๆจ้า เสียงดังแน่เด้อพี่น้องแฟนสาวหม่องอันกำลังเชื่อมประตูอยู่ก็เลยอันมีเสียงเคาะประตูน้อยหนึ่งเด้อจ้าขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ไปเฮามาเทใส่จานกันเลยเนาะ พี่น้อง เทลงเลยจ้า โอ้ยหอม เป็นตาแซ่บคัก นัวๆเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกันเด้อ พูนน่ะ ตอนปูพูนน่ะพี่น้อง แซ่บเป็นตาแซ่บคัก แซ่บๆนัวๆเลยเนาะจ้า นี่พี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้องสีสันสดใสเป็นตาแซ่บบ่จ้า แซ่บๆเลย นี่พี่น้อง ฉ่ำดีบ่จ้าสาวหม่องก็ได้ตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องน่ากินบ่จ้า แซ่บๆเลยจ้าพี่น้องน่ากินบ่ ถ้าพี่น้องหิวมากินนำสาวหม่องเด้อแซ่บๆนำกันนะจ้า